ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ 93 วาไรตี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจสวทเบตง News
ช่วงนี้นะคะเรามาติดตามกับทางของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็ได้เร่งส่งเสริมชุดไทยพระราชนิยมผ้าไทยที่เป็นรูปธรรมสร้างการตระหนักรู้ถึงคุณค่าความสำคัญและเตรียมผลักดันชุดไทยสู่มรดกวัฒนธรรมของมนุษยชาติต่อไปค่ะนางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดเผยค่ะว่าการส่งเสริมชุดไทยพระราชนิยมและผ้าไทยกระทรวงวัฒนธรรมได้แต่งตั้งคณะที่ปรึกษาโครงการชุดไทยพระราชนิยมและผ้าไทยประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านชุดไทยพระราชนิยมและผ้าไทยค่ะรวมทั้งได้แต่งตั้งคณะทำงานในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมชุดไทยพระราชนิยมและผ้าไทยซึ่งคณะทำงานได้มีการกำหนดแผนการดำเนินงานนะคะโดยมีกิจกรรมสำคัญอาทิการจัดทำสื่อองค์ความรู้ชุดไทยพระราชนิยมการประชุมเชิงปฏิบัติการหรือว่าเวิร์กช็อปเพื่อถ่ายทอดทักษะและองค์ความรู้ในการตัดเย็บและการตกแต่งประดับลวดลายชุดไทยพระราชนิยมซึ่งจะจัดในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2568 การเสวนาเผยแพร่และถ่ายทอดองค์ความรู้ชุดไทยพระราชนิยมให้แก่นิสิตนักศึกษาเยาวชนช่างทอผ้านักออกแบบผู้ประกอบการผ้าไทยผู้ให้เช่าชุดไทยและประชาชนทั่วไปในช่วงเดือนมกราคม 2569 นิทรรศการชุดไทยพระราชนิยมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในช่วงเดือนมกราคม 2569 การออกแบบและตัดเย็บชุดไทยพระราชนิยมในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 ถึงมกราคม 2569 ค่ะและการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ชุดไทยพระราชนิยมในต่างประเทศนะคะในช่วงเดือนธันวาคม 2568 ถึงเมษายน 2569 ค่ะทั้งนี้นะคะมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 เห็นชอบให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมดำเนินการเสนอรายการชุดไทยความรู้งานช่างฝีมือและแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติซึ่งเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะต่อองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือองค์การยูเนสโกค่ะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรองรับการพิจารณาขึ้นทะเบียนดังกล่าวกระทรวงวัฒนธรรมจึงได้ เร่งผลักดันโครงการการส่งเสริมชุดไทยพระราชนิยมและผ้าไทยที่เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนและจะเริ่ม Kick Off แต่ละกิจกรรมอย่างเร่งด่วนเพื่อสร้างการตระหนักรู้ถึงคุณค่าความสำคัญของชุดไทยพระราชนิยมให้แก่ประชาชนเยาวชนช่างทอผ้านักออกแบบผู้ประกอบการผ้าไทยตลอดจนผู้ให้เช่าชุดไทยรับรู้องค์ความรู้ที่ถูกต้องเหมาะสมอย่างแพร่หลายรวมไปถึงสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทยอันจะเป็นการอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาของชาติให้คงอยู่สืบไป
ติดตามรับฟังรายการ 93 วาไรตี้ได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติ ทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจ สวทเบตง News